สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ ต้น มะเขือพวงของเรานะคะ จริงๆต้องเปลี่ยน อันนี้ชำจนรากเขาเดินแล้วนะคะ จริงๆต้องเปลี่ยนกระถางตั้งแต่ ต้นเดือนธันวานะ แต่ว่าไม่มีเวลา มัวแต่เคลียร์ พริกให้เสร็จก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาสักที เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดินเพาะนะคะ มันจะไม่มีสารอาหารแล้ว แล้วเปลี่ยนเป็นดินปลูก แล้วก็ จะได้ให้เขามีสารอาหารดูดกินช่วงหน้าหนาวนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางกัน มันก็จะมีคนมาอ้อนให้อุ้มนะ อุ้มไม่ได้ไม่ทำงานอยู่ เปลี่ยนกระถางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตว่าเขาจะสวยขึ้นแล้วก็รอดกี่ต้นนะคะ ปีนี้น้อยมากเลยนะ นับได้ประมาณสามสิบ สามสิบสามกิ่งเองเลย ปกติจะชำเยอะนะคะ ชำประมาณ เอ่อ ห้าหกสิบกิ่ง เจ็ดสิบกิ่งเลยนะคะ ปีนี้ ทำไมรู้ ทำไมรอดน้อยจังเลยอ่ะ แย่จังเลย รู้สึกว่าตัวเองละเลย ละเลยไม่ดูแลเขาอ่ะ ทำให้เขารอดน้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตนะคะ มะเขือพวง